เป็นโชเฟอร์ขับรถให้แม่ เราไปดูกันว่าย่าเพชรทำบุญ แบบไหนบ้างนะคะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนทุกคนมาถึงวัดแล้วนะคะ วัดใกล้บ้านค่ะ โบสถ์สวยมากเลยนะคะ โบสถ์นี่อยู่ริมคลองเลยค่ะ นี่กรุงเทพนะคะ แต่ยังมีคลองหลงเหลืออยู่สมัยโบราณเนี่ย กรุงเทพจะมีคลองเยอะมาก แต่ก็ได้ถมไปเยอะแล้วค่ะ เยอะมากเลย เหลืออีกไม่กี่แห่งที่ยังเป็นคลองอยู่สมัยก่อนกรุงเทพมีคลองเยอะมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลย รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย คนฝั่งโน้นเขาก็ใช้สะพานตรงนี้นะคะ ข้ามมาที่วัดแล้วก็ออกถนนใหญ่ไปเลยค่ะ เพิ่งพาอาศัยกันและกันเนาะ วัดกับบ้าน แล้วก็พามา ดูท้าวเวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเปิดค้นคว้าดูนะคะว่า ท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอย่างไรนะคะ ทีนี้ เรามาดูน้องแมว น้องแมวที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้เอาบุญค่ะ น้องแมวอยู่กันอย่างมีความสุข 3 ตัว น่ารักมากเลย เดี๋ยว ดูใกล้ๆกันนะ นี่น้องแมวนั่งนอนอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็มาดูโคค่ะ มาไถ่ชีวิตโค หลวงพ่อท่านไปไถ่มาจากโรงฆ่าสัตว์ค่ะ แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ เอาบุญนะคะ ให้ผู้ที่มาทำบุญนะคะ ซื้อหญ้าให้กับโคค่ะ เดี๋ยวจะเพชร ให้หญ้าอ่อน ให้หญ้าอ่อนโค ดูซิว่าโคจะชอบไหม นู่นนู่นนู่นมาดูกัน นี่ โอ้ย <laughs> โคดึงจนเจ้าเพชรจะหกล้มเลย แรงมากเลย น้องแรงมากเลยค่ะ กำลังเยอะกว่าเจ้าเพชรแก่แล้วไม่มีกำลังค่ะ ดูน้องเคี้ยวหญ้าอ่อนอย่างอร่อยอร่อย หญ้าอ่อนอร่อยกว่า หญ้าที่เป็นฟางใช่ไหมคะ ต้องถามเพื่อนๆที่เลี้ยงกันเนาะ ย่าเพชรก็ได้เห็นเขาพูดกันมาอย่างนั้นเนาะ ดูน้องเคี้ยวแบบน่ารักด้วย ลูกชายก็บอกว่าแม่เตรียมเงินไว้ หยอดตู้ทำบุญนะ แม่ทำบุญจ่ายค่าน้ำค่าไฟไป เสร็จแล้วย่าเพชรก็มาปิดทองพระค่ะ ลูกบอกว่าให้แม่ปิดหัวเข่า หัวเข่าแม่จะได้แข็งแรง เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้ว เข่าแม่ไม่ค่อยดี แม่เดินเหมือนคนแก่ เอ้า ก็แม่แก่แล้วจะให้แม่เดินแบบหนุ่มสาวได้ยังไง แล้วก็มาปิดที่ หลวงพ่อค่ะ แต่ว่าปิดยากกว่า ปิดที่พระพุทธรูปนะคะ มันเป็น คนละแบบกันนะคะ ปิดหญ้านิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อ นะ แต่เพชรก็บอกลูกว่า เดี๋ยวไปเดินดู หลวงปู่ต่างๆกันนะคะ ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับศาสนาพุทธ ก็เลยพาลูกมาดูแล้วก็ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ นู่น ก็อิ่มเอมใจมากค่ะ ที่ได้ มาวัด สิ่งสุดท้ายที่ทำนะคะ คือไปเติมตะเกียงน้ำมันค่ะ ลูกบอกว่าแม่ต้องทำบุญนะ ท่านจะได้เอาเงินนี้แหละ ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อุปกรณ์ต่างๆภายในวัดนะคะ แต่เพชรก็ทำบุญแล้วก็เติมตะเกียงน้ำมัน ให้ชีวิตรุ่งเรือง รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ ส่งบุญให้เพื่อนทุกคนด้วย สาธุค่ะ